อยากปกปิดหรือว่าเบลอพื้นหลังวิดีโอของเราแบบนี้ มาดูวิธีทำค่ะ ก่อนอื่นให้แตะเข้าไปในแอป CapCut จากนั้นแตะเข้าไปตรงคำว่าวิดีโอใหม่ และแตะเลือกวิดีโอของเราเข้ามาได้เลย เลือกวิดีโอของเราได้แล้วแตะเข้าไปตรงคำว่าเพิ่ม หลังจากที่เราค่ะนำคลิปวิดีโอของเราเข้ามาได้แล้ว จากนั้นแตะเข้าไปในคลิปวิดีโอของเรา ให้ขึ้นมาเป็นกรอบสีขาวแบบนี้ จากนั้นมองดูแถบเครื่องมือทางด้านล่าง และให้เลื่อนหาคำว่าทำซ้ำค่ะ แตะเข้าไปได้เลย จากนั้นให้เพื่อนๆมองดูวิดีโอก้อนที่2ของเราค่ะ แตะให้ขึ้นมาเป็นกรอบสีขาวแบบนี้ และมองดูแถบเครื่องมือทางด้านล่าง ให้แตะเข้าไปตรงคำว่า Overlay จากนั้นใช้นิ้วของเราค่ะ แตะลงไปตรงวิดีโอก้อนที่2ของเราค่ะ และลากให้มาอยู่ด้านหน้าค่ะ แบบนี้ และแตะเข้าไปในคลิปวิดีโอก้อนที่2ของเราค่ะ ให้ขึ้นมาเป็นกรอบสีขาวแบบนี้ และมองดูแถบเครื่องมือทางด้านล่าง ให้เลื่อนหาคำว่า ลบพื้นหลังค่ะ แตะเข้าไปได้เลย และตรงส่วนนี้จะมีเครื่องมือให้เราเลือกค่ะ ถ้าเพื่อนๆใช้งานฟรีค่ะ แตะเข้าไปตรงคำว่าการลบแบบกำหนดเองตรงนี้ค่ะ จากนั้นแตะเข้าไปตรงคำว่าแปลง และปรับขนาดแปลงตรงนี้ได้เลย หลังจากที่ปรับขนาดแปลงเสร็จแล้วค่ะ ใช้นิ้วของเราแตะลงไปตรงรูปภาพค่ะ วาดระบายในส่วนที่เราอยากจะเก็บไว้ค่ะ ส่วนไหนที่เราอยากเก็บไว้ค่ะ วาดระบาย ให้ครอบคลุมค่ะ สังเกตทางด้านบนค่ะ จะมีจอเล็กๆ ให้เรามองเห็นรายละเอียดที่เราวาดระบายได้ชัดเจนค่ะ หลังจากที่เราค่ะวาดระบายเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นยกนิ้วของเราขึ้นได้เลย และรอการประมวลผลสักครู่ รอจนกว่าการประมวลผลตรงนี้ของเราค่ะ จะเสร็จเรียบร้อย ถ้าขึ้นเครื่องหมายติ๊กถูกสีเขียวแบบนี้ แสดงว่าพื้นหลังของเราค่ะ ถูกลบเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นให้ติ๊กถูก จากนั้นให้แตะเข้าไปตรงคลิปก้อนแรกของเราค่ะ แตะให้ขึ้นมาเป็นกรอบสีขาวแบบนี้ จากนั้นมองดูแถบเครื่องมือทางด้านล่าง ให้แตะเข้าไปตรงคำว่าเอฟเฟกต์และแตะเข้าไปตรงคำว่าเอฟเฟกต์วิดีโอ และมองดูเอฟเฟกต์ทางด้านล่างให้แตะเข้าไปตรงคำว่าเบลอ และเราจะสังเกตเห็นว่าพื้นหลังของเราตรงนี้ค่ะยังลบไม่เสร็จเรียบร้อย เพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปลบตรงส่วนนี้ได้ค่ะ จากนั้นมองดูตรงเอฟเฟกต์วิดีโอตรงคำว่าเบลอค่ะ ถ้าเพื่อนๆค่ะอยากปรับระดับความเบลอแตะเข้าไปตรงนี้อีกครั้ง จากนั้นเลื่อนปรับระดับความเบลอได้ หลังจากที่เราค่ะเบลอพื้นหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ติ๊กถูก จากนั้นลองกดเล่นดูค่ะ และก่อนที่เพื่อนๆค่ะจะบันทึกคลิปวิดีโอนี้ไปใช้งาน เพื่อนๆสามารถเลือกปรับความละเอียดของคลิปเราได้ค่ะ โดยการที่แตะเข้าไปตรงนี้ และจะมีระดับความละเอียดให้เราเลือกใช้ค่ะ กรณีที่เพื่อนๆใช้งานฟรีค่ะ ให้เพื่อนๆเลือกในส่วนที่สามารถใช้งานได้ฟรีค่ะ หลังจากที่เลือกได้แล้วให้แตะเข้าไปตรงคำว่าส่งออกเพื่อบันทึกและนำไปใช้งานได้เลย
เพื่อนๆท่านไหนที่ถ่ายวิดีโอมาแล้ว และอยากปกปิดหรือว่าเบลอพื้นหลังของวิดีโอ ลองนำวิธีนี้ไปใช้กันดู ได้ผลยังไง ติดขัดตรงไหนเม้นไว้ใต้คลิปนะคะ